ันนี้นะคะคองผักก็จะมาสอนการบ้านแม่อีกแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะก็จะมี2หมวดนะครับคือหมวดเครื่องใช้ในบ้านกับหมวดสัตว์ไปกันเลย number one television number two sofa number three radio number four iron number five fan number six bed number seven blanket number eight clock number nine lamp number ten pillow eleven mirror number 12 door number 13 couch in number 14 window number 15 basket โอเคต่อไปน้องๆดูรูปภาพอ่านออกเสียงอีกงรอบเป็นการจำคำาศัพท์จากรูปภาพและแปลด้วยนะคะ basket ตะกตรา้า radio วิทยุ sofa Sofa fan พัดลม window หน้าต่าง mirror กระจก iron เตารีด คอร์ชินรผ้าม่านเทโลชินทีวีเบดเตียงนอนคล็อกนาฬิกาแขวนแอลมพโคมไฟดอร์ตระตูแบงเกตผ้าหม่มพิลโลออกเตียงไห,หมขีหมลล้หมอน<ว><ค>เบงเกตผ้าห่มพิลโลหมอนที่วางฟ้าเกนดินที่นหมึกตัดอยู่ไหนเออ,อมาค่ะ n u าย f ลขหนึ่งหมายเลขหน Number ฟาโล่ c มา e เ e ข h องแ e วหมายเลขสามไก r ห e าย Duck. n u m b e r มายเลขห้านกห e า e เลขหกนกหจ็ดชด s n u m ก e r n สเลขสิบเอ็าสิบ r n จะอ่านก่อนตัวเลขทำไมเนี่ยอะต่อไปจำคำศัพท์จากรูปภาพนะคะแปลด้วยนะคะ Cat แมวม้า d u c k สุนัข cow วัว goat แพะ buffalo ควายหรือกระบือ elephant ช้าง sheep แกะ fish ปลา chicken ไก่ duck เป็ด pig หมู monkey ลิง zebra ม้าลาย rabbit กระต่าย หมูกับเลงอ๋อพี่เเป็นหมูแม่แช่นม่แมมพ่อเป็นอะไรพ่อเป็นควายแม่เป็น